ใน Excel นั้นเราสามารถใช้วิธีการตั้งชื่อช่วงเซลล์ได้นะครับ ช่วงเซลล์หรือกลุ่มเซลล์นั่นเองนะครับ โดยการทำแบบนี้นะครับ เช่นสมมติเรามีกลุ่มของรายชื่อตรงนี้นะครับ เราคลิกตรงนี้นะครับ เราสามารถตั้งชื่อได้เลยนะครับ เช่นเราตั้งชื่อว่า Animal นะครับ กด Enter นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมเราเราลองเอาเมาส์มาคลิกตรงนี้นะครับ ก็จะได้ กรอบตรงนี้ขึ้นมา ซึ่งเขาก็จะระบุให้เราว่า ตรงนี้คือกลุ่มชื่อที่เราตั้งขึ้นมานั่นเองนะครับ ลองดูนะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับ ใน Excel เรายังสามารถจะใช้หัวตารางนะครับ มาตั้งชื่อช่วงเซลล์ได้เช่นกันนะครับ โดยที่เรานำเมาส์มาครอบตรงนี้นะครับ ครอบที่หัวตารางก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่ตรงนี้นะครับ ไปที่ Formula นะครับ Formula แล้วก็ไปที่ Create from Selection นะครับ ตรงนี้นะครับเขาติ๊กให้เราบอกว่า Top Row นะครับ เราก็โอเคได้เลยนะครับ เพราะเราจะนำหัวตารางมาทำชื่อนะครับ Top Row โอเคนะครับ โอเค ก็จะได้ชื่อมาแล้วนะครับว่าเป็น Quantity นะครับ ลองคลิกดูก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ มาจะมาปรากฏที่นี่เห็นไหมครับ ลองอีกสักอันนะครับ สมมุติเรานำเมาส์มาครอบตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ไปที่ Formula นะครับ แล้วไปที่ Create from Selection นะครับ Top Row ตรงนี้นะครับ ก็ก็โอเค นะครับ ลองมาเมาส์มาคลิกที่นี่ เห็นไหมครับ ก็จะมีแล้ว quantity นะครับคือเขาจะคือ price นะ price นะครับ เขาจะนำหัวตารางตรงนี้มาสร้างชื่อให้เรานั่นเองนะครับ วิธีแก้ไขนะ แก้ไขชื่อถ้าเกิดเราต้องการจะยกเลิกนะครับ เราก็เราไม่สามารถที่จะยกเลิกตรงนี้ได้นะครับ มา ลบตรงนี้ออกตรงนี้ไม่ได้นะครับ เราทำการยกเลิกโดยการไปที่ ที่ตรงเราสร้าง top row เมื่อกี้นะครับ ก็คือไปที่ Formula นะครับ แล้วก็ไปที่ตรงนี้นะ Name Manager นะครับ Name Manager นะครับ ตรงนี้เองจะบอกจะบอกชื่อที่เราตั้งขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดเราไม่เอานะครับ เราจะนำเมาส์มาคลิกที่นี่นะครับ ก็กดปุ่ม delete ทิ้งไปนะครับ ก็โอเคนะครับ ตรง price นี่ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ต้องการชื่อนี้แล้วนะ เราต้องการไม่ต้องการสร้างช่วงนี้ แล้วก็ นำเมาส์มาคลิกที่นี่นะครับ กดปุ่ม delete ทิ้งไปนะครับ แล้วก็โอเคนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ลองนำไปใช้กันดูนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ